นี่ครับผม ไปครับ บัดนี้ไปอยู่ไปกินนำกันครับ สวัสดีครับผม ผมขวัญเครื่องหนังครับ มาพบกับผมได้เป็นประจำในรายการตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามาใส่เบ็ดเอียนเบ็ดปลาไหลครับผม นี่ครับ มื้อนี้เฮ็ดเบ็ดโฟมมา ก็จะเอาเบ็ดโฟมนำแน่ แล้วก็เบ็ดขวดรุ่นเก่าที่ผมเฮ็ดไว้นำแน่ครับ จะพามาเจาะขี้สนมใส่ปลาไหลครับผม นี่ครับ ชุดเบ็ด ชุดเบ็ดก็จะมีเอาดวงน้อยแน่ สายน้อยแน่ครับผม แล้วก็ชุดเก่า ชุดเก่านี่จะเป็นดวงเบ็ดใหญ่แน่ แล้วก็สายก็จะใหญ่แน่ครับ อันนี้ชุดสำหรับตกในฮู แต่ว่าผมก็สิเอามาใส่ในอันขี้สนมนำครับ อันนี้ดวงน้อยนี่หวังว่าจะเอาตัวน้อยนำครับ <laughs> เพื่อมีตัวน้อยมากินครับผม จักสิหมานบ่บุครับ เฮามาเบิ่งหมายครับ หมายเบิ่ง เห็นบ่ ป๊าบ มีแต่ป่าหญ้าครับ ป่าหญ้าที่แนมเห็นนี่ ไอ้ดอกขาวๆหลายๆหั่น มีแต่อันขี้สนมล้วนๆนะครับ เป็นขี้สนมเบิดทั้งเวิ้งนี่เลยครับ ขี้สนมเป็นจังได เฮามาเบิ่งครับ มองผิวเผินจังซี่ อาจจะเป็นแค่หญ้าครับ แต่ว่ายามเฮาเหยียบ ยามเฮาเหยียบปุ๊บ นี่ครับ มันจะยุบลงปุ๊บ น้ำมันก็จะไหลขึ้นมา นี่ครับ มันโยกเยก โยกเยก โยกเยกขึ้นเห็นเนาะ มันเป็นคลื่นครับ ดึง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 นี่ครับ มันเป็นคลื่น ข้าง มันจะเป็น เนี่ยมันจะเป็นก้อนหญ้า ก้อนพวกฮากหญ้าที่มันเกาะกันหลายๆครับ บัดนี้มันก็จะลอยอยู่เทิงน้ำ มีความหนา คนสามารถย่างเหยียบได้ครับ แล้วใต้พื้นมันจะเป็นเรียบๆ คิดว่าอาจจะมีเอียนอยู่ครับ สิมาลองใส่เบิ่ง <laughs> เพื่อมันหมานครับ เพื่อมันหมาน ไปครับ เดี๋ยวมาใส่เบ็ดดีกว่า นี่ครับผม ก้อนขี้สนมแบบนี้ครับ เป็นหนาๆแบบนี้ละ ก้อนขี้สนมหนาตึบเลยครับ คนสามารถย่างเหยียบได้ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ครับ หอยเชอรี่ครับผม ใส่ได้ทั้งหัวทั้งหางทั้งดากทั้งก้นมาเลยครับ ใส่ได้เบิดทุกส่วน จริงๆผมว่าจะเอาเนื้อหมูเหรอครับ มาใส่ แต่ว่าไปซื้อหมู ร้านหมูปิดครับ <laughs> หอยเชอรี่อยู่เฮือนมีหลายอยู่ก็เลยเอาหอยเชอรี่เลยครับมาใส่ แล้วก็หย่อนลงไปในฮูเลยครับ ปึ๊บ เจาะฮูไปแล้วก็หย่อนไปเลย แล้วก็มื้อเช้าค่อยมายามครับผม ครับพี่น้องผม ใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับ ตั้งใจไว้ว่าจะใส่ประมาณ 30 หลังครับ แต่ว่าเมื่อยครับผม เจาะขี้สนม โอ้ โซสิเจาะได้แต่ละฮู <laughs> เมื่อยแหละครับ ใส่เบ็ดประมาณ 23 24 หลังเนี่ยครับ ผมก็จำบ่ได้ ไอ้เบ็ดโฟมอะ ผมเฮ็ดมา 20 หลัง ใส่เบิดเลยครับ แล้วก็ใส่เบ็ดขวดอีกประมาณ 3-4 หลังนี่แล้วมั้งครับ ค่ำแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศป่าขี้สนมครับ ป่าขี้สนมครับ ตะเว็นกำลังที่ตกดินครับผม สวยงามครับ ไปครับ ติดตามมื้อเช้าสิหมานบ่ <laughs> เพื่อฟลุกครับ เพื่อฟลุก สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับ <laughs> พาพยายามเบ็ดเอียนเบ็ดปลาไหลครับ นี่ครับ มาใส่ในป่าขี้สนมด้านหลังนี่ครับ ใส่เบ็ดประมาณ 21 22 หลังนี่มั้งครับ เมื่อวานนี่จำบ่ได้ จักสิหาเบ็ดเห็นครบบ่บุครับ อันบ่ได้หมายไว้ครับ ที่ไม่หายางน้ำห้อยเบิ่งเอา <laughs> ไปครับผม ติดตามครับ เพื่อมัน เพื่อมัน เข้ามาประเดิมหลังแรกครับ เนี่ยเบิ่ง โอ้ เสือกนี่คือเก่าอยู่ เฮ้ย สนมมันหนาโพดบ่ว่าเอียนบ่อยู่ นี่ครับ เสือกยังอยู่คือเก่าอยู่ เงียคือเก่า เลื่อนบ่กินหอยบ่วะ ไปใส่ ไปใส่อีกวะ เดี๋ยวย่างหา ปึ๊บ หลังนี้ หลังที่สอง เบ็ดนี้จักใส่ไปใส่แน่บ่ครับ หลังนี้คือส่งเสือกสีเค็งวะ เดี๋ยวดึงมาก่อนครับ โอ้ อันนี้ เอ้า อันนี้ถืกครับผม อุ้ย หมานครับผม หลังที่สองหมานมาเลย แต่ว่าตายบ่วะนี่ มันตายไปวะ ตายขาวๆ โอ้ ตายแล้วครับ เบื้องหลังที่สามครับ หลังนี้เสือกกองไอเล่ครับ เอ้ย ไม่น่ากินครับ ยังอยู่คือเก่า อันนี้หลังที่สี่ เสือกกองไอเล่หลังสี่กันเลย เฮ้ย นี่ครับ ยังอยู่คือเก่าอยู่ มาเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ เป็นเบ็ดโฟมครับ ที่เหลือนะ ที่เหลือน่าจะเป็นเบ็ดโฟมแล้วครับ เอา เอา โอ้ อันนี้ดึงอยู่ครับ แต่บ่ถืกครับ น่าสิเอียนหน่อยครับ โอ้ อยู่นี่ เสือกกองไอเล่ครับ บ่กินครับอยู่นี่ เนี่ยเหลือคือเก่า โอ้ อันนี้คือส่งเสือกสีเค็งครับนี่ อันนี้เสือกสีเค็งเนี่ย ถืกปะวะ อยู่วะ ส่งสีตึงๆนะครับ เดี๋ยวขอไล่หา โอ้ย บ่ถืกครับ บ่อยู่ หึ อยู่วะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวลองดึงนะครับ อยู่วะ เรื่องกอหญ้าสิ โอ้ย กอหญ้าสิครับ ครับ ย้ำเรื่อยๆ เสือกกองไอเล่ โอ้ย เอ้า เงียคือหล่อนอยู่วะ เสือกกองไอเล่เงียหล่อนเลยครับ อึ๊บ โอ้ ครับ นี่ก็บ่มีหยังครับ เบิ่งหลังนี้ หลังนี้ก็เสือกกองเอเล่ โอ้ย เอียนกินเบ็ดเลย หลังนี้เสือกเข่งเว้ยหลังนี้ โอ้ย คือว่าเสือกเข่ง คือบ่ถืก โอ้ย เสือกเข่งซื่อๆครับ กินแต่เหยื่อ นี่เนี่ยมาเสือกกองเอเล่ โอ้ย นึกว่าเสือกเข่ง นี่ครับ แต่เหยื่อบ่มีนะ กินเบิด โอ้ย นี่ก็เสือกบ่ตึงครับ โอ้ย บ่มาเลยมื้อนี้ เอียนบ่มีบ่เนาะ นี่ครับ แต่เหยื่อก็บ่มีเด้อ <laughs> โอ้ ย่างอ้อมต้นไม้อยู่ นี่บ่มีหยังครับ ร้อน นี่เด้หลังหนึ่ง โอ้ หลังนี้คือเสือกตึงวะ เดี๋ยวนะครับ แม่นบ่เห็นเสือก หลังนี้มีโอกาสครับ นี่ขี้สนมมาทับไว้ซื่อติวะ ว้าย ขี้สนมทับไว้ซื่อครับ สายสีตึงๆ เดี๋ยว อึ๊บ โอ้ ถืกบ่ อุ้ย โอ้ ตึงแฮงแต่ว่า เดี๋ยวนะ ดึงมาเลยครับ จักกันได้พันอยู่ไหนวะ อยู่บ่วะ อยู่เด้อ มันก็ได้เอียนหน่อยตัวเดียวนึงเด้ สลัดสายเบ็ด คือบ่เห็น นี่แหละครับ ใส่ขี้สนม กินแล้วก็เอายาก เสือกนี่มัน เสือกเส้นน้อยซื้อ โอ้ ลืมมา เดี๋ยวนะครับเด้อ เสือกจุ่ม ดึงไปฮอดไสวะ ดึงไปไกลแท้ คือบ่มีหัวเอียน โอ้ อย่าว่าหลุดเถอะ โอ้ เอา ว่ามันหลุด ตัวหนึ่งครับ แต้มน้อยๆ ตัวที่เอาได้ เอาครับผม ในที่สุดก็มาครับ <laughs> เศร้าหอมหอบ หนึ่งแต้มน้อยๆครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวเข้าไปหาหมูต่อครับบัดนี้ จะอยู่ใส่เนี่ยบุ ไปใส่ไว้ ใส่ไว้ใส่เนี่ย โอ้ อันนี้ นี่ เสือกมูลเอเล่ หลังนี้เสือกกองเอเล่ครับ บ่กินหลังนี่ ใส่สีกว่า ครับ นี่ ตึง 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 หางบ่อยู่มั้งนี่ เดี๋ยวเบิ่ง เอ้า เลี่ยงกันเลยครับ นี่ครับ สองแต้ม <laughs> แต้มที่สามครับผม ถืกเลี่ยงกันเลย แต่ว่าใส่มิตรซ้ำนี่แหละตัวน้อย ใส่อีกวะ เดี๋ยวย่างหาเบ็ดกันครับ หลังสุดท้ายครับย่างหาจนเมื่อย เสือกสีจริงๆครับ มีลุ่นด้วยครับนี่ โอ้นี่ครับเห็นตัวเลยเห็นหัวเลย หลังสุดท้ายมันสวยดึงมากไหนวะนี่ โอ้ยย่างจนเมื่อยครับ เสียดายคันหาพอเห็นนี่โอ้ยตายทิมด้วยครับนี่ ใครอยู่ครับย่างหาเห็น โอ้ย มันดึงไปไหนของมันวะ นี่นี่ อัน นี่แหละครับข้อเสียของมัดไทโฟม คันมัดใส่ขวดนี้ปลดทั้งนี้เลยดึงออกได้ครับ มัดใส่โฟมมันต้องมัดเงียนตายเนี่ยที่อยู่ครับ จักดึงไปไหนวะ นะขึ้นมาแล้วครับ โอ้ หลังจากไทยหาเห็นนี่หมานพอดีครับ นี่ครับผม ใส่เอียนมีแต่ใส่นี่แหละ <laughs> ใส่ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใด ครับพี่น้องผม ผลงานใส่เบ็ดมื้อนี้ครับ ถือว่าผ่านครับผมเบ็ดประมาณ 23 24หลังครับ ไอ้มีเบ็ดหลายครับแต่ว่าเบ็ดประมาณ30เลยครับ ไอ้เจาะสนมบ่ไหวครับเมื่อยคำก่อน ก็เลยใส่นั่นแหละครับผม23 24หลัง นี่ครับ ผลงานกะซ้ำนี้ครับผม4แต้ม 4แต้มนี่ก็โอ้พอได้อยู่ได้กินอยู่ด้วยครับนี่ นี่ครับ พอได้กินอยู่ แต่ว่า เราจะไปจัดเมนูหยังกะแห่ติดตามมึงอีกเทื่อหนึ่งครับผม กลับไปเบิ่งอยู่บ้านครับผม4แต้มครับผม ผลงานจอขี่สนมตกปลาไหลครับผม สุดยอดครับ เย็นหน่อยซี่ตัวบนเสานี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาสับ เป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็ป้อมครับ เดี๋ยวเรามาตำเครื่องก่อนครับเครื่องเราก็มี ข่าครับตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงพริกแห้ง รากผักชีครับใส่เกลือน้ำนิดหน่อยครับ เทผสมลงไปเลย ปับ กลางหม้อนี่ครับผมเครื่องแกงคั่วเครื่องแกงให้หอมกันครับ เครื่องแกงให้หอมเต็มที่แล้วก็ตามด้วยน้ำล้างครกครับ ตามด้วยเนื้อปลาไหลที่ห่อซอยไว้ครับ กาว่าเอียนสุกเข้ากะตามด้วยผักครับเมื่อนี้ใส่ผักไส้ครับผักไส้ต้นหอม ผักอีเลือดครับแล้วก็ใบกะเพราครับผมตามลงไป ผักเต็มหม้อเลย นี่ครับผม อ่อมเอียนเฮาสุกแล้วครับ บาดนี้ ได้เวลาตักไปกินครับ อุ้ย เอียนซีตัวหน่อยนะครับ ใส่ผักอะไรเอา น้ำแดงครึ่งครับ วับ วับ นี่ครับผม ไปครับบัดนี้ ไปอยู่ไปกินนำกันครับ ครับพี่น้องผม กินข้าวนำกันครับบัดนี้ อ่อมเอียน อ่อมเอียน เดี๋ยวขอซิมแหน่ จักนิดนึงครับ สุดยอดครับ ใส่ผักใส่เข้าไปนี่ ขมอมล้อม เดี๋ยวก่อนกินข้าวครับผม เฮ้ ขอน้ำรองคอแหน่จักแก้วครับผม โอ้ โอ้ <coughs> ได้การแล้วครับบัดนี้ อ่อมเอียน อ่อมเอียน บ่ได้จัดเมนูอ่อมนี่ โอ้ โดนเติบแล้วครับ นะครับ ซดน้ำเลยครับ น้ำซุปแดงๆ เลยครับ ขม มันจะมีรสชาติขม ขมผักไซนำแหน่จักหน่อยครับผม ผักไซกะ ภาษาไทยเอิ้นมะระมาครับ ยอดมะระ มะระขี้นกครับ ภาษาไทย ใส่น้อยๆ ครับผม ยำได้เบิดดูกเลย สำหรับเมนูอ่อมนี่ต้องบอกว่าเป็นได้ทั้งเมนูกับข้าวแล้วก็เมนูกับแกล้มครับผม <laughs> เยอะเด็ดครับผม เฮ็ดเที่ยเดียวครับผม ได้กับแกล้มพร้อม ได้กับข้าวพร้อมครับ ได้น้ำรองคอเข้าไปแก้วหนึ่ง โอ้ สุดยอดครับ กินข้าวแซ่บขนาด <laughs> ครับพี่น้องผม จังใดก็ขอตัวจัดการอ่อมเอียนจานนี้ให้เบิดกันครับ <laughs> มาคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊าย